สวัสดีนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการทบทวนกราฟเช่นเคยนะครับ จริงๆผมก็ได้พยายามจะทบทวนไปรอบหนึ่งแล้วนะ อย่างละเอียดมากเลยปรากฏว่าตัวคลิปแชมป์มันแฮง นะ ไม่ยอมอัดนะครับ ผมก็พูดไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะ ก็เลยงั้นขอสรุปสั้นๆไปเลยแล้วกันนะครับนะจะไม่ได้ลงในรายละเอียดแบบ เป็นช็อตๆมากนะ ขี้เกียจละ นะโอเคก็เอาเป็นว่าเราดูใน time frame นี้เลยละกันนะใน time frame H1 นะ อันนี้ก็เป็น วันอังคารนะครับที่ วันอังคารที่เท่าไหร่28นะใกล้ๆจะสิ้นเดือนละนะครับนะแล้วก็ตอนปลายสัปดาห์ก็จะมีก็ไม่ปลายวัน นี่วัน มะรืนนี้นะหรือก็จริงๆก็คืนวันพรุ่งนี้นี่แหละจะมีเฟดอีกแล้วนะครับข่าวเฟดเนาะ โอเคนะตอนนี้ก็เป็นพอร์ต demo นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจว่าผมมา live trade โชว์อะไรนะแต่ว่า ก็คุยกันไปด้วยละกันนะครับ ใน ภาพรวมนะครับ time frame day เนี่ยนะเราเห็นว่าราคานี่มันกำลัง ไต่ขึ้นมาในบันไดนี้นะครับแล้วก็มีลักษณะว่า มันลงมาปิดตัวอันนี้ไว้นะครับตัว อะไรอะ volume imbalance ตรงนี้นะที่มันได้ทะลุลงแล้วก็ทะลุขึ้นมานะตรงนี้มันก็ทำลักษณะเดียวกันเลยคือราคา drop ลงแล้วก็ พุ่งขึ้นมานะครับเก็บตัว sell side liquidity หรือว่าตัว imbalance ไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ใน time frame M15 นะครับเมื่อวานนี้นะเราเห็นว่าราคาได้พุ่งแรลลี่ขึ้นมาเลยนะตรงนี้จังหวะที่1นะจังหวะ2ก็ พุ่งแรลลี่ขึ้นมานะจากการที่มัน drop ลงมาที่ imbalance ตรงนี้นะครับนะ imbalance ช่วงนี้ที่เราจะเห็นอยู่ใน time frame ใหญ่นะแล้วก็ตรงนี้เป็นจังหวะแรกตอนลอนดอนนะซึ่งพอหลังจากที่มันทำโชว์ สัญญาณแรกมาแล้วนะครับ first contact ตรงนี้นะแล้วมันก็ sideway ใช่ไหมครับจนกระทั่งมัน drop ขึ้นมาซึ่งเราก็ยัง คือผม <laughs> ยังไม่ใช่เรานะก็คือผมเนี่ยนะก็ยังไม่ไว้วางใจว่าเอ๊ะตรงนี้มันจะ เป็นการแบบขึ้นมาเพื่อจะ drop ลงหรือเปล่าเพราะว่าเทรนด์มันก็ยังลงก็ไม่รู้จะย่อไปถึงเมื่อไหร่นะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็น first sign นะ นี้ตรงด้านนี้นะครับก็ ราคาไม่ควรจะเทรดกลับเข้ามาตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้ลดลงมาที่ imbalance นะแล้วก็มา consolidate ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็น order block นะครับนะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับก็ราคาก็ไม่ พ้น mean threshold ลงมาตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเนื้อตรงนี้ก็ได้นะแตะไปดีเป๊ะเลยที่ mean threshold นะครับ แล้วก็ราคาก็ move away ขึ้นมาตรงนี้ก็มี imbalance ตรงนี้แล้ว แล้วราคาก็ย่อเข้ามาที่ imbalance นะพอมันเห็นอย่างเงี้ยราคาก็ อยู่ใน imbalance รอแค่สัญญาณนิดเดียวที่มันจะขึ้นนะครับนะซึ่งพอ ข่าวพอตลาดเปิดปุ๊บวันจันทร์ไม่ได้มีข่าวอะไรราคาก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ มาปิดที่ตัว new day opening gap นะครับนะเอ้แต่ก็เป็น new week ด้วย new week opening gap ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปิดเลย มียึกยักอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าไปดูใน time frame แบบใครอยากจะแบบ catch the bullet นะครับนะ catching fire นะ ก็ มาดูตรงนี้นะ พอราคามันได้ move ขึ้นไปแล้วนะครับนะมันมี การ consolidate ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวสีแดงนี่drop ลงนะครับ แล้วก็สีเขียวขึ้นมาปิดชนะนะครับ ซึ่งถ้าใน time frame น้อยกว่า 1 นาทีตรงนี้ก็จะเห็นเป็น order block ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ พอราคา drop ลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะราคา ไม่หลุดครึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราแบบ high risk นะครับ high return แล้วเราก็มี new day opening gap รออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าออเดอร์ตรงนี้ stop loss ตรงนี้เลยเสี่ยงหนึ่งไม้นะครับซึ่งก็ได้ผลดีได้ 1.78 นะเราไม่จำเป็นจะต้องมา เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าได้เข้าตรงนี้มันก็ดีเนาะใช่ไหมโดยที่อาศัยโครงสร้างจากตรงนี้นะครับนะ อ่ะ อันนี้ก็มาดูในของวันนี้ดีกว่านะครับ ในวันที่ 28 นะครับเนาะราคาเป็นยังไงบ้างนะ ใน time frame M15 นะครับ เราเห็นว่าราคามัน sideway มาตั้งแต่ในลอนดอนแล้วก็ move ขึ้นนะครับนะในขณะที่มันก็มี draw on liquidity อยู่นะ ตัวนี้ก็คือ volume imbalance ในขาฝั่ง buy ที่มันทำท่าจะกลายเป็น ที่ให้เรายืนนะ ก็คือราคา drop ลงมานะครับ แล้วก็ปิดทะลุขึ้นมาในวันจันทร์นะเพราะในวันอังคารก็เป็นสัญญาณว่ามันน่าจะขึ้นไปต่อ แล้วก็วันถัดไปก็น่าจะขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้น เรา bias ในการ buy เนี่ยก็จะดู จะดีนะครับนะ อ่ะมันมีวันนี้มันมีข่าวนิดนึงตอน2 ทุ่มครึ่งพอดีเลยตอนตลาดเปิด เอ๊ะตอนก่อนตลาดเปิดนะครับนะแล้วก็ พอตลาดเปิดจริงราคาก็มีการ move ขึ้น move ลงอย่างนี้นะ มองในภาพนี้เราขยายกันนิดนึงนะครับ ก็เราเห็นว่าในช่วงลอนดอนเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น buy side liquidity นะครับนะแล้วก็ พอราคาหย่อนเข้ามานิดนึงก็เริ่มมีฮึบขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้กิน ตรงนี้ซะทีเดียวนะซึ่งถ้าผมมองว่าตรงนี้นะครับเป็น order block นะครับผมก็อยากจะให้ว่าราคามันเขียวชนะ order block แบบเห็นๆเลยนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยราคาก็ได้ move ลงมาแล้วก็ตรงนี้มี gap อยู่นิดนึงใช่ไหมครับราคาลงมาถึง gap ตรงนี้แล้วก็พุ่งขึ้นมาชนะทุกอย่างเลยนะก็เป็นสัญญาณว่าเอ๊ะมันอาจจะขึ้นไปต่อนะครับราคา ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปต่อจริงๆนะครับ ใน time frame M5 จังหวะนี้เราเห็นอะไรไหมก็คือราคา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่สีแดงชุดนี้นะครับอาจจะมี consolidate อยู่นิดหนึ่งนะแล้วก็ราคา move ขึ้นมาเขียวตรงนี้เป็น order block นะครับตรงแดงนี้ทำให้เป็น order block ใน M5 ราคาหย่อนเข้ามายัง consolidate อยู่เราก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าจากสวิงนี้นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราจะหลุดตัวสวิงนี้ไปนะครับปรากฏว่าเป็นไงครับพอลงมาที่สวิงนี้ถึงสวิงนี้ที่คนน่าจะวาง stop loss ราคาก็ move up ขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งนะก็เป็นการ validate แล้วว่าราคามันจะไม่ลงต่อนะมันก็น่าจะขึ้นตามโครงสร้างนี้นะครับ เราก็ ค่อยเข้า buy ตรงนี้นะครับ เข้า buy ตรงนี้นะ แล้วก็ไปออกที่ไหนนะไปออกที่ เราดูใน time frame ใหญ่สิมีตรงไหนให้ออกบ้าง จริงๆผมก็ไม่ได้เทรดนะเพราะว่า US มันตัว US 30 เราก็อาจจะไม่ได้เทรดในลอนดอนนะเป็นผมจะมาแค่ตรง volume imbalance ตรงนี้นะครับนะแล้ว ก็พอแล้วนะ เรา ไม่ต้องเป็นผู้กล้าที่จะไป แหกด่านตรงนี้นะครับนะขอแค่แตะตรงนี้ก็พอแล้วนะครับซึ่งมันก็ชนะจริงๆพอชนะมันก็เลยมาเก็บ ตัว buy side นิดนึงซึ่งมันไม่ได้เป็นการ displacement ลงมาชัดเจนแต่มันเป็นการ consolidate แล้วก็ย่อถอยลงมาที่ imbalance ตรงนี้นะครับราคาก็ move ขึ้นไปแล้วก็ลงนะทำท่าเหมือนจะอ่อนแอนะแต่ว่าเราอย่าลืมว่าตรงนี้มันแข็งแรงใช่ไหมครับราคาลงอ่อนแออ่อนแอนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะอ่อนแอจริงมันควรจะ break พรวดลงมานะครับหรือไม่ก็ จังหวะนี้ขึ้นมาเคลียร์ buy side liquidity แล้วก็ drop ลงมานะแต่ว่าอันนี้จะว่ามันเป็นไงครับพอ drop ลงแล้วมันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะก็เป็นการ ทำให้ตรงนี้กลายเป็นอะไรครับเป็น breaker block นะครับนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะก็คือเป็น low ใช่ไหม low high lower low แล้วก็ high ไปเลยครับพอราคา return to breaker ตรงนี้นะครับเราก็ คาดการณ์ได้ว่าราคามันจะขึ้นไปนะแต่ก็อย่าไปประมาทตรงนี้เป็น order block เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ออกแค่แบบปิด gap imbalance ตรงนี้นะก็คือประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งของชุดนี้ที่มัน ตรงนี้เป็น order block ขึ้นไปนะหรือไม่จริงๆตรงนี้ก็จะนับตรงนี้ก็ได้นะ โอเค อ่ะต่อนะครับก็ ในจังหวะที่ราคาย่อ ก็คือจังหวะที่ราคามันทำท่าจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาใช่ไหมครับ ไปดูใน M1 ดีกว่าน่าจะเห็นได้ตื่นเต้นชัดเจนนะเนี่ยจังหวะมันทำท่ายึกยักยึกยักแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับเราก็เป็นยังไงเราอยากจะ buy ไหมตรงนี้อยากจะรับมีดไหมครับเราก็ไม่น่าจะอยากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอว่าถ้าเกิดว่าราคามันย้อนขึ้นมาจริงๆนะครับนะเราก็ ทำท่าจะลงต่อเช่นว่ามันมีความ อ่อนแอนะครับของราคาว่ามันจะ drop ลงมานะเช่นว่าขึ้นมาปิด gap แล้วมันก็ทิ้งตัว ลงมาเลยอะไรเงี้ยนะผมว่ามันก็จะ sell ต่อลงไปได้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ คือหนึ่งเราก็ expect ว่ามันจะขึ้นเพราะว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ตอนกลางวันเนาะแล้วก็ข้างบนก็มีตัวของ คือไอตัวข้างล่างราคามันขึ้นจาก volume imbalance ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็รอก่อนนะพอตอน อันนี้คือ สองทุ่มครึ่ง ใช่ไหมครับ สองทุ่มครึ่ง ไม่ใช่ตอน สามทุ่มครึ่ง ราคาทำท่าจะขึ้นลงนะครับนะแล้วก็ ขึ้นอีกทีใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาเก็บ sell side imbalance นะครับแล้วก็พอราคามันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ค่อนข้างจะชื่นใจแล้วว่าราคามันน่าจะขึ้นพอ drop ลงมาอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้มี imbalance ใช่ไหมครับเป็น ตัวนี้เป็น gap ใช่ไหมครับ งั้นเราก็รอให้มันกลายเป็น inversion fair value gap ก่อนก็คือ gap ตรงนี้เอาไม่อยู่เนี่ยอันนี้ย่อขึ้นมาติดครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ตรงครึ่งนี้มันไม่ผลักลง มันทะลุขึ้นมาพรวดเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันจะขึ้นนะเราก็เข้า buy ตรงนี้แล้วก็ stop loss ก็ข้างใต้นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ราคาก็ขึ้นมาจริงๆขึ้นไปถึงไหนนะ ซึ่งเวลาที่จังหวะราคามันเวิ้งว้างอย่างเงี้ยเราอาจจะอันนี้ที่ gap ที่ผมไอตัว gap ที่ผมตีไว้เมื่อกี้เนาะ ใช่ไหมราคาก็ขึ้นไปถึงไหนเนี่ยซึ่งพอมันเวิ้งว้างเนี่ยเราไม่รู้มันจะไปถึงไหนนะแต่พอจังหวะที่มันย่อลงมานะครับนะ ตรงที่ เราเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ใช่ไหมครับนะ low high นะนี่ low high lower low แล้วก็ high ทะลุขึ้นไปเพราะฉะนั้นกลับมาที่ return to breaker เนี่ยผมก็เริ่มมีความมั่นใจตรงนี้ว่ามันจะไปเนาะงั้นเรามาดูว่า ราคานะครับ ในช่วงที่ราคาลงมาถึงตรงนี้ก็เป็นชัดเจนว่าเป็น order block นะเพราะว่าราคามันได้ drop ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ move up ขึ้นมาตรงนี้นะงั้นตรง พอราคาลงมาที่ gap นี้มัน reject ออกนะครับ ลงมาอีกทีนึงนะไส้สวิงนี้ reject ขึ้นไปสูงกว่าเดิม นะครับพอเสร็จแล้วมันก็ลงมาอีกนิดนึงก็ยัง reject เด้งขึ้นไปเพราะฉะนั้น pattern อย่างเงี้ยมันได้แสดงมาว่ามัน respect gap ตรงนี้นะครับ งั้นเราก็จะตี gap ตรงนี้ไว้ว่า โอเคนะอันนี้ยิ่งกว่าเป็นการอีก confirm หนึ่งว่าราคามันน่าจะขึ้นแน่นะครับนะแล้วก็ เรา ยังกลัวตรงนี้เป็น order block เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็ ด้วยความผันผวนนะครับนะผมก็เข้า buy ตรงนี้นะแล้วก็อยากจะออกไป เป็น partial ตรงนี้นะครับนะแต่ว่า ปิดตรงนี้ผมก็ยังอยากเหมือนกันนะ อาจจะตีตรงนี้เป็น order block ทีก็ได้เพราะว่าตรงนี้นะครับ ไส้ตรงนี้มันต่ำกว่าไส้ตรงนี้นิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า low ตรงนี้นะมัน อาจจะมาติดถึงตรงนี้นะ โอเคนะแต่ว่าตอนนี้เป็นพอร์ต demo นะผมก็เข้า buy ตรงนี้นะครับนะ ตรงที่ นี่ ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าพอราคามันย้อนลงมาเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ โอเค นะ อันนี้ก็เป็นการรอจังหวะนะครับนะแล้วก็ผมก็เช่นเคยนะครับในพอทำเป็น live trade ก็ต้องทิ้งปริศนาธรรมเอาไว้สักนิดหนึ่งว่าราคามันจะไปถึงที่ผมตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่านะที่ผมตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณนี้คือมี gap ขาขึ้นของตรงนี้นะครับนะ gap ขาขึ้นของใน M15 ซึ่งมันก็จะเป็นแบบยังไงเป็น inversion gap นะครับนะเป็น gap ทางฝั่งนี้นะผมว่ามันแค่ติด gap ฝั่งนี้ก็โอเคละไม่ได้ expect ว่ามันจะมาถึงปิดตรงนี้หรือว่าทะลุขึ้นไปนะซึ่งตามทฤษฎีแล้วถ้ามันลง clear sell side liquidity ตรงนี้ ในย่อลงมาเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆควรจะมาถึงตรง นี้ ที่เป็นเนื้อเดิมนะครับนะแต่ว่าเนื่องจากตลาดมันค่อนข้างจะผันผวนแล้วตอนนี้มันก็อยู่สูงแล้วก็ โครงสร้างมันก็พอจะดูเป็น order block ได้ผมก็เลยว่าหวังสุดๆมาแค่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคก็เดี๋ยวลองดูว่าจะ work ได้ผลตามที่คาดเอาไว้หรือเปล่านะครับ ก็เช่นเคยถ้าใครชอบคลิป การทบทวนกราฟนะครับดูจังหวะดูทีละแท่งเลยดูว่าเรารออะไรรอแท่งไหนแล้วมันจะไปจริงนะแท่งไหนต้อง ระวังเอาไว้นะครับก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ